แข้งเทพแถลงปล่อยชนานันท์ปิดฉากการค้าแข้งกับทีม สี่ ปี ทูแบงค็อกยูไนเต็ดยืนยันปล่อยตัวชนานันท์ป้อมบุปผาหลังหมดสัญญาปิดฉากการค้าแข้งกับทีม สี่ ปี โดยเมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมาสโมสรทูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประกาศปล่อยตัวชนานันท์ป้อมบุปผากองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปี เนื่องจากหมดสัญญากับทีมเมื่อช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และจะไม่ได้ไปต่อกับทีมในช่วงเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สำหรับชนานันท์ป้อมบุปผาย้ายจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาร่วมทีมทูแบงค็อกยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และได้ลงสนามให้กับสโมสรไปทั้งสิ้น หกสิบสาม นัด ยิง สิบเก้า ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามให้ทัพแข้งเทพไปทั้งหมด แปด นัด ทำไป หนึ่ง ประตู พร้อมทั้งอยู่ในชุดแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม อีกด้วย ทั้งนี้ทางสโมสรทูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ออกมากล่าวขอบคุณชนานันท์ป้อมบุปผาสำหรับความทุ่มเทและการทำงานหนักอย่างเต็มที่เพื่อช่วยสโมสรตลอดช่วงระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งได้อวยพรให้เจ้าทูประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลอาชีพ และมีความสุขกับความท้าทายครั้งใหม่ต่อไป ปิดฉาก สิบสาม ปี ชลบุรีบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวกฤษดากาแมนร่วมทัพ บีจี ปทุมยูไนเต็ด กฤษดากาแมน ผู้เล่นตำแหน่งกองกลางจากชลบุรี เอฟ ซี อะคาเดมี่ที่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในทีมฉลามชลชุดใหญ่ และรับตำแหน่งปลอกแขนกัปตันทีมในปัจจุบัน กำลังจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด หลังจากทั้งสองทีมบรรลุเงื่อนไขหลังจบเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยชลบุรี เอฟ ซี ตัดสินใจปล่อยตัวกฤษดากาแมนนักเตะคนสำคัญ หลังได้พิจารณาข้อเสนอหลายๆด้าน และให้ความสำคัญกับโอกาสในตัวของกฤษดาที่จะเติบโตในเส้นทางอาชีพนักเตะต่อไปกับสโมสรใหม่อย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ปัจจุบันเป็นสโมสรแนวหน้าของประเทศ และมีรายการระดับทวีปที่ตัวนักเตะเองจะได้แสดงศักยภาพที่มีได้อย่างเต็มที่ ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันสโมสรชลบุรี เอฟ ซี อาจมีศักยภาพด้านต่างๆเป็นรองในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาจากปัญหาหลายๆด้าน ซึ่งจุดนี้สโมสรรู้สึกเห็นใจนักเตะที่มีความสามารถที่อาจจะมีข้อเสนอที่ดีกว่าที่สโมสรชลบุรี เอฟ ซี สามารถให้ได้ และตัวนักเตะได้เลือกตอบแทนสโมสรโดยการทิ้งโอกาสที่จะเติบโตในเส้นทางฟุตบอลอาชีพเหล่านั้นไปหลายครั้ง ซึ่งกฤษดาได้พิสูจน์ทุกอย่าง ทั้งความมืออาชีพนอกสนาม และฝีเท้าในสนาม ทั้งระดับสโมสรและระดับทีมชาติ และถึงเวลาที่สโมสรจะตัดสินใจเพื่อกฤษดาบ้าง การตัดสินใจปล่อยตัวกฤษดาแม้ทีมจะเสียกำลังหลักในทีมชุดใหญ่แต่ในด้านการบริหารจัดการสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่ปัจจุบันอย่างที่แฟนๆฟุตบอลทราบไม่ว่าจะเป็นปัญหาภาระค่าใช้จ่ายสโมสรฟุตบอลไทยที่ประสบปัญหาอย่างหนักในหลายๆทีมซึ่งแม้ชลบุรี เอฟ ซี จะยังไม่เข้าขั้นวิกฤตแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรีบแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนการตัดสินใจครั้งนี้จะช่วยต่อลมหายใจไม่เพียงแค่ทีมชุดใหญ่ของชลบุรีให้สู้ต่อในเลกที่สองและฤดูกาลต่อๆไปแต่ยังรวมถึงโครงสร้างของทั้งสโมสรโดยเฉพาะชลบุรี เอฟ ซี Academy ที่แต่ละปีจะต้องใช้งบประมาณไม่น้อยและเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของทีมเป็นจุดกำเนิดและแหล่งบ่มเพาะสร้างบุคลากรชลบุรี เอฟ ซี กว่า สามสิบ ปีซึ่งหากไม่ได้รับข้อเสนอจาก บี จี ปทุมเข้ามาในช่วงเวลานี้ชลบุรี เอฟ ซี Academy ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ไปต่อในเลกที่สองสุดท้ายนี้กฤษดากาแมนจะไม่ได้อยู่ช่วยทีมชลบุรี เอฟ ซี ของพวกเราที่กำลังมีสถานการณ์ในลีกที่ไม่สู้ดีนักแต่สิ่งที่และกฤษดาได้มอบให้เมื่อจากไปได้ต่อลมหายใจสโมสรชลบุรี เอฟ ซี และอะคาเดมีที่เขาได้เติบโตขึ้นมาเพื่อส่งต่อความฝันแรงบันดาลใจแก่อนาคตเยาวชนที่มีความรักในฟุตบอลไม่ต่างจากเขาอย่างแน่นอนทั้งนี้สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ขออวยพรให้เจ้าและของพวกเราได้ประสบความสำเร็จกับความท้าทายใหม่ๆที่กำลังรออยู่และไขว่คว้าความฝันความสำเร็จที่คู่ควรกับฝีเท้าความสามารถและแบบอย่างความเป็นมืออาชีพสำหรับนักเตะที่ชื่อกฤษดากาแมน